สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันเนาะในเรื่องของ พลังด้าน เสบียงบุญนะคะ เรามาดูกันว่า พลังบุญ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดติดตามขอบคุณทุกการกดติดตามนะคะ เรามาดูกันว่ามาเช็คพลังงานก่อนเนาะว่าพลังงานของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน พลังงานดีมากนะคะ พลังงานคุณ แต่ก็ยังวิตกกังวลอยู่นะคะ คุณยังวิตกกังวลอยู่นะคะ อะไรที่มัน เหนื่อยใจนะ ปล่อยมันไปนะคะ เพราะว่าความสุขของคุณรอคุณอยู่ นะคะ พลังของคุณกำลังดี เพียงแต่ว่าคุณก็ยังรู้สึก กังวลในจิตใจอยู่เท่านั้นเอง อย่าไปทุกข์อกทุกข์ใจนะคะ สิ่งดีๆอยู่รอบตัวนะคะ ขอให้คุณ รับพลังดีๆไปที่รอบๆตัวนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูกันว่า ดูช้อยใหญ่ๆว่าเสบียงบุญที่คุณมีอยู่ เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกัน เจอพลังงานดีๆก็รับไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า พลังงาน ด้านเสบียงบุญเป็นยังไง ตัวคุณเนี่ยกำลังเจอกับ อารมณ์ล้วนๆนะคะ ตอนนี้ขี้หงุดหงิดนิดนึงนะคะ อารมณ์คุณนะคะ เราก็เพลาๆลงบ้างนะคะ วิตกกับการงานมาก นะคะ เบาๆนิดนึงนะคะ อารมณ์อยากจะทำให้สำเร็จอยากจะสู้ให้มันจบๆไป อยากจะทำอะไรให้มันจบๆไป อย่าใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆ เพราะว่าโอกาส ที่จะสำเร็จมีสูงมากเลยนะคะ พลังบุญของคุณมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ควรจะแก้ไขก็คือการที่อารมณ์นะคะ อารมณ์ของคุณเลยล้วนๆ ตอนนี้ ขอให้คุณ หายใจลึกๆนะคะ อยากจะให้มันแล้วไปไง อยากให้มันหลุดพ้น คุณอยากให้หลุดพ้นไปช่วงนี้นะ คุณกำลังวิตกกังวลเรื่องนี้ เรื่องงานเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อยากจะให้มันหลุดไปสำเร็จไปแล้วก็จะได้เบา ให้ ทำใจนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิด บุญของคุณนะมีอยู่แล้วค่ะนี่ค่ะนี่คือบุญของคุณเลยนะคะบุญแห่งความการอุดมสมบูรณ์นี่บุญหนุนคุณอยู่แล้วค่ะ นี่คือบุญของคุณเลยนะคะในอนาคตคุณสำเร็จแน่อุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้แน่ ใจเย็นๆนะคะ ขอใจเย็นๆนี่คือไพ่แห่งอนาคตเลยนะคะ ปัญหาของคุณตอนนี้ก็คือ การที่ เอาทุกอย่างไว้ในตัวคุณหมดเลยนี่คือปัญหาของคุณ ที่คุณกำลังตัดสินใจอะไรหงุดหงิด อารมณ์ตัวเองบางครั้งไม่ได้ แบบ ไม่ได้ตามเป้าตามแผนตามที่คิดไว้อะค่ะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าบุญคุณมีนะคะบุญคุณมีนี่คือบุญของคุณนะคะ ขอให้ เห็นไหม มาถึงก็ห้าถ้วยห้าถ้วยเนี่ยคุณคิดนะคะ คุณดูคุณแค่ดูว่าตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ของเรา มัน ไม่ว่าเป็นเรื่องใด นะคะ ไม่ว่าเป็นเรื่องใดนะคะเมื่อมันไม่ใช่เป็นของเรา มีสิ่งดีๆรออยู่เนี่ยตั้งอยู่เนี่ยมองดูอาจจะน้อยนิด คุณอยาก ได้เท่านั้นแต่มันได้แค่นี้ ก็เหมือนเราอยากได้ผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบแต่ เขาดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งหาเงินเก่งรักครอบครัวแต่ปากร้ายอย่างนี้ก็มี จริงไหมคะ เหมือนผู้ชายอะอารมณ์หงุดหงิดนิดนึง ขี้หงุดหงิดนิดนึงแต่ด้านดีเขาอะรักครอบครัว ก็มีนะคะดังนั้นเราไม่ต้องไปกังวลมากกับเรื่องอย่างนั้นเราเอา ส่วนดีเขา ของทุกๆสิ่งมานะคะงานเหมือนกันอะไรที่มันตรงนี้มัน อยากจะให้มัน perfect ไม่ perfect อย่างตอนนี้ยังไม่ perfect ก็ไม่เป็นไร นะคะ เราเอาส่วนที่ ได้ไปก่อนนะคะแต่ว่ากว่าคุณจะได้มาหรือสำเร็จหรืออะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย พลังบุญของคุณมีอยู่แล้วนะคะคุณสามารถทำได้ ด้วยตัวของคุณเองนะคะด้วยใจ คุณสามารถใช้ใจใช้คำพูดใช้ วาทกรรมวาทศิลป์ทุกอย่างในตัวคุณเนี่ย สยบทุกอย่างได้นะคะ คุณผ่านอยู่แล้วจริงๆแล้วคุณ ความคิดของคุณน่ะ คุณคิดจะเอาชนะทุกอย่าง แต่บางครั้งอ่ะมันได้นิดเดียวก่อน นะคะ อย่าเพิ่งคิดอะไรมากตอนนี้เสบียงบุญคุณมี 100% อยู่แล้ว100นี่คือเสบียงบุญของคุณเลยนะ ไม่ว่าอะไรนี่ไงไพ่เกิดขึ้นนะคะ เป็นไพ่ที่5ดาบ5ดาบเนี้ย คนอื่นเนี่ย เขามาทีมเดียวกับคุณ นะคะเหมือนคนในครอบครัวน่ะ อาจจะเหนื่อยล้าเมื่อยเบื่ออะไรเงี้ยคือ สู้มาเหนื่อยแล้วแต่คุณยังมี energy สูงอยู่มีพลังมากมายเหลือล้น คุณอยากจะทำนั่นทำนี่คุณต้องใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนิดนึง มันจะได้ในสิ่งที่ สมควรจะได้ก่อนนะคะ ไม่ได้แพ้นะคะนี่ไม่ใช่ว่าหมายถึงแพ้หมายถึงเพื่อนร่วมทีมของคุณน่ะรู้สึกจะท้อๆอะไรอย่างเงี้ย เราค่อยๆค่อยๆนะคะค่อยๆค่อยๆใช้คำพูดนะคะ ไพ่ใบนี้สำคัญมากสำหรับคุณเลย คุณอยากให้ทุกอย่างมันสำเร็จด้วยอารมณ์ล้วนๆนะตอนนี้หงุดหงิดคิดมาก อยากให้ค้าขายดีอยากให้ คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยมันยังไม่ได้ 100% นะคะเอาที่พอดีก่อนเอาที่พอได้ก่อนนะคะ เสบียงบุญคุณมีนะคะ มาถึงจุดนี้เลย คนรอบตัว คุณอยากจะไปอิสระหลุดพ้นกับตรงนี้ อยากจะให้งานมันเสร็จอยากจะให้ผ่านไปอยากเพื่อที่ตัวเองจะได้ปลอดโปร่งสบายใจแต่ มันยังไม่พร้อมนะคะ คุณก็ต้องใจเย็นๆนะคะ หวังว่า คุณคงเข้าใจนะคะกับวิถีชีวิต นะคะ คุณเป็นคนสู้อยู่แล้วนะคะคุณอย่าลืมนะคะบุญคุณมีมากมากมายมหาศาลแต่ยังไม่ถึงเวลาตรงนั้น เอาแค่พอดีก่อนนะคะเอาแค่พอได้ก่อนเพราะคุณเป็นคนเก่ง ขอให้โชคดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปยาวเนี่ยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้ ขอบคุณมากค่ะขอให้โชคดีโชคดีค่ะ